สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ไก่จะพามาแซ่บนะคะ อันนี้ก็คือน้ำส้มตำนะคะ เจ๊ไก่ปรุงไว้แล้วค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆจ๋า ก็มีน้ำปลาร้านะคะ มีน้ำปลาร้าแล้วมีกะปินะคะ แล้วก็มีน้ำปูนะคะ น้ำปูนั่นเองนะคะ น้ำปู ผงชูรสน้ำตาล มะนาวบีบเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทำน้ำปรุงเสร็จแล้วนะคะ นี่มะเขือสดๆเลยค่ะ จากต้นนะคะ ตัดไปเก็บมาเมื่อกี้ค่ะ มีความภูมิใจนิดๆนะคะ มีมะเขือ ได้เด็ดทานเองค่ะที่บ้านนะคะ โอ้ย ปลูกประคับประงม เลี้ยงยากก็เลี้ยงลูกอีกค่ะ เพื่อนๆจ๋ามะเขือนะคะ นี่ค่ะ เราได้น้ำปรุงน้ำส้มตำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา เดี๋ยวเราเจ๊ไก่จะบอกว่า เครื่องมีอะไรมั่งนะคะ วันนี้ก็จะมีซุปเปอร์ค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆจ๋าซุปเปอร์นะคะ แล้วก็ จะมีสบายนางสบายนางนะคะ แล้วก็จะมี อ่า ขนมจีนแล้วก็ไข่ต้มหนึ่งหนึ่งลูกนะคะ เดี๋ยวเรามาผสมกันเลยค่ะ เราจะเอา เดี๋ยวเราจะเอาใส่กันเลยนะคะ ตักลงไปเลยนะคะ ใส่ซุปเปอร์ไปเลยค่ะ พอไหมคะสี่ ห้าดีกว่า สี่ จัดไปอย่าให้เสียค่ะห้าค่ะ แล้วก็สบายนางนะคะ เห็นไหมคะเจ๊ไก่ต้มทำ ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเอาใส่ลงไปเลยนะคะ กรุบๆเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ แล้วก็คนค่ะ เราทำน้ำส้มตำไว้ก่อนแล้วมันง่ายค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เอามาคนนะคะเราตำไม่ได้แล้วค่ะ ถ้าตำแล้วเดี๋ยวซุปเปอร์จะกระเด็นออกนะคะ เราต้องคนเบาๆเอาค่ะ เห็นไหมคะ สุดยอดเลยค่ะเอาไปคนเอาไปคลุกในครกเลยค่ะเดี๋ยวเราค่อยเอาเทออกใส่จานนะคะ แล้วเราก็มาจัดจานกันค่ะเอาไป ให้เขาคลุกให้เข้ากันในครกเรียบร้อยให้เข้ากับเครื่องนะคะ เพิ่มสบายนางอีกนิดหน่อยค่ะ นะคะนะคะเพื่อนๆวันนี้จะกรุบกรุบให้ดูค่ะ เห็นแต่อยู่ในดูใน YouTube เห็นแต่เพื่อนๆเขาทำกันค่ะ เขาบอกว่ามันกรุบกรุบก็อยากกรุบกรุบกับเขามั่งนะคะสบายนางนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆ จะเทออกจากครกลงมาใส่จานนะคะ จัดจานกันเลยนะคะ อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะทำยังไงดีนะ จะหกนะเนี่ย ถ้าใครถ้าเพื่อนๆคนไหนดูคลิปนี้นะคะถ้าดึกแล้วก็ขอโทษด้วยนะคะ ที่เจ๊ไก่ลงดึกนะคะ <laughs> เพราะมันเป็นช่วง หกห้าโมงเกือบห้าเกือบหกโมงเย็นบ้านเจ๊ไก่ค่ะ อืมเห็นไหมคะเพื่อนๆ สวดยอดสวดยอด เห็นน้ำไม่แดงอย่าหาว่าไม่เผ็ดนะคะเจ๊ไก่ไม่ค่อยทานเผ็ดเท่าไหร่ค่ะ เผ็ดนะคะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวเรามาจัดจานสักนิดนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จัดจานเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า ส้มตำสบายนางค่ะ รสชาติจัดจ้านทีเดียวนะคะเพื่อนๆยังไงคลิปนี้เจ๊ไก่ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ให้เจ๊ไก่ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ